สวัสดีครับผ
สวัสดีค่ะโฟกัสเองค่ะ
ม พี่ฟิล์มเองครับทุกคน
วันนี้นะคะพวกเรากลับมาอยู่กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะพวกเราจะมาเล่นด่านอะไรกันคะพี่ฟิล์ม
วันนี้นะครับเราจะมาเล่นด่านแรงโน้มถ่วงสองคน
ใช่ค่ะทุกคนก็คือเราต้องสามัคคีกันอีกแล้วนะคะทุกคน
หือ ก็คือเกมนี้จะเป็นเกมช่วยกันนะแล้วก็มันจะเป็นเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงในเกมนี้นะเฮ้ยนี่นี่มีคนปีนขึ้นมีคนปีนเห็นปะ
ใช่ ใช่ค่ะทุกคน
เฮ้ยโคตรแจ๋ว
ไหนมาทุกคนเลยปะ
มาเริ่มเลยปะ
บ้านนั้นเราเริ่มกันเลยนะคะทุกคนโฟกัสเป็นสีอะไรโฟกัสเป็นสีน้ำเงินใช่ไหม
มีเป็นสีแดงนะอันนี้ขึ้นได้เลยเหรอ
อ่ะไปหัว
เฮ้ยเฮ้ย โคตรแจ๋วอะ
โอ้ย
เฮ้ย ใครเล่นไม่ไหวนี่คือ ใครที่แบบมองมุมมองนี้ไม่ไหวนี่คือมี
โอ้
มีท้องมีท้องเสียอาเจียน
ไปไหนอะไปไปเปิดประตูแล้วเหรอ
ใช่
นี่โฟกัสอยู่ไหนอะ
ฮะ
อ๋อโฟกัสเดินมาได้เลยใช่ไหม
ใช่โอ้ยฟิล์ม ถ้าเกิดใครมองไม่ไหวนี่เอ้าแล้วฟิล์มเปิดประตูยังไงอะ
เฮ้ย อ๋อนี่ไม่ของคนสีฟ้าเลยเหรอ
อ๋อของคือการการกำลังไปเปิดประตูให้ฟิล์มใช่ปะ
เอ้า ใช่
โอเคเฮ้ย teleport teleport มาเลย OBBY กระโดดไปฮะกระโดดไปฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่ไปเรือสีแดง
ได้ครับ
ไป teleport โฟกัสด้วยนะ
ใครมองไม่ไหวนี่มีมีอ้วกนะ
โอ้ยทุกคนแต่แต่มันสนุกอยู่นะ
ไป teleport มา
ต่อไปโฟกัส นี่คืออะไร
เฮ้ย ส่งฟิล์มไปแล้ว มานี่ฮะเอามานี่ฮะมานี่ ฮะ
Thank you อ๋อพี่เพียมเข้าสีแดงไป อ้าวเข้าไม่ได้เดี๋ยวไม่ใช่สีโฟกัส
ต้องไปเปิดประตูให้ฟิล์ม
เดี๋ยวโฟกัสเปิดให้
ได้เลยนะอยู่ข้างบนนะครับตอนนี้เอาไปแล้วไปเร็วๆชึ่ม teleport มาเอ้ยนี่เหมือนเหมือนในแท่นหินหินในเกมหนึ่ง
ออกมา ผู้เล่นทั้งสองสามารถเดินบนสีม่วง
เป็นสีม่วงได้อ่าโอเคไปโฟกัส
เฮ้ยทุกคนแต่มันก็สนุกดีนะแบบมันดูแบบว่าฟินอะ
เป็นยังไงโฟกัส
มันเพลินอะ
อันนี้โดดได้เลยเหรอ
ตึบตึบ
เอาเฮ้ยมีไหลมีไหลนะมีไหล
อุ้ยเสียวลาวามากอันนี้ไปไหนต่อ
เอ้า
ไม่เป็นไรทุกคนค่อยขอโทษได้ไหมพี่เฟรมเมื่อกี้เราไม่รู้ทางไง
โอเค งั้นไปเร็วๆมีทางบอกเลยนะเหมือนเรากำลังหาคนหายนะทุกคน
ใช่เหรอ
เออมีมีป้ายแบบหาคนหายอยู่
ถ้าเกิดเราเจอเราอาจจะได้ Robux ฟรี
ฮะ
เราเล่นเราเล่น
เอามาปลดเลยนะทุกคน ไหนดูสิร้านค้ามีอะไรบ้างฟื้นฟูจะถาวรแล้วก็อะไรก็ไม่รู้นะ
ไปเร็ว ฟื้นฟูก็คือแบบว่าเหมือนตายแล้วก็แบบฟื้นฟูขึ้นมาแบบถาวร
เกิดใหม่ โอเคมันต้องโดดนะนี้ นี่คือเรายังไม่ไปไหนนะ
มาค่ะ เราเราอันนี้เราซ้อมไงเราซ้อม
อันนี้รอบนี้คือเอาจริงนะเมื่อกี้ก็ไปผิดทางแต่รอบนี้เอาจริงแล้ว ใช่ไหม
จริง
ไปครับ โอเคสีม่วงสีม่วง yellow
ฮะ
ฮะ
สีม่วงต้อง purple
ไปแล้วไหนดีๆนะทางนี้นะโฟกัส
ไอ้เมื่อกี้ไม่รู้ไง
โอเคนี่ก็ต้องให้การเหยียบนะเพื่อที่วินจะขึ้นไปข้างบน
ต้องไปตรงไหนอะ อย่าบอกนะตรงเนี้ย
เออ โดด obby ธรรมดาไงโอ้มันชิวอยู่แล้วระดับโฟกัส
ไปไหนอะไปนี่เหรอ
โอเคฟิล์มกำลังขึ้นไปนะทุกคน ยังไงต่อต้องเหยียบนี่เหรอ
ตัวเปิดประตูเปิดประตูเออ แล้วก็ไปไปไหนไปนี่เหรอ
<coughs> เหยียบสีฟ้าให้ฟิล์มเหรอนี่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหมุนด้วยเหรอ
พี่เบมถ้าตกนี่คือ
ไหวอะเปล่า
เอาเรื่องวะโอ๊ย
เฮ้ย
เฮ้ยเกือบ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 
เสี่ยวไส้เสี่ยวพุง
เฮ้ยพี่ตรงนี้น่ากลัว
ยังไง
เห็นข้างล่าง
ไม่มีความน่ากลัวนะอันนี้เรียกเรียกว่าระดับเล็กน้อยเลยนะพร้อมยังพร้อมไปยัง
พอละพอละ
ไปเลยครับ
อ๋อ
ฮะอ๋อต้องเหยียบค้างโทษที
โอ้ยไอ เอามาขึ้นมา
อุ้ย
อะไรอ่ะนี่ไง
ใจ เฮ้ย
เห็นครั้งสุดท้ายที่สี่ร้อยเมตรโอ้โห
หุยครับเราเราจะไปถึงไหมเนี่ยสี่ร้อยเมตรอะร้อยเมตรงั้นเรานอนพักก่อนแล้วกันนะ
ไกลไกลอยู่นะเนี่ย
โอเคใครชอบคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมกด
เอ้ยจะบ้าเลยไงเบไปเร็ว
โอเคไปอย่าเพิ่ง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 กดนะอย่าเพิ่งเหยียบนะอย่าเพิ่งเหยียบเลย ไอเหยียบเลยก็ได้ โอ้มันมันมึนอยู่นะมันเล่นฟิล์มมึนแล้วตอนนี้ ว้าย teleport มาครับดูเลย
อย่าอย่าแตะลาวา
อย่าแตะ ใครเขาจะไปแตะลาวากันครับ
อย่าแตะเวลา
อย่าไปเลยนะพี่ต้องไปใช่ไหม
ทุกคนแล้วดูพื้นแล้วข้างล่างคือน่ากลัวมากตอนนี้เรามาหกสิบสี่เมตรเอง แต่เขาอยู่สี่ร้อยเมตรพี่เบม
จะไปถึงไหมเนี่ย โอเคไปโอ้ย
ไปไหนอะ อ๋อ แม่อายก็ตกใจ
มันก็ตกใจเหมือนกัน
โฟกัสต้องไปเหรอเนี่ย
ใช่เดี๋ยวพี่ตอนนั้นพี่เหยียบอ่ะ
ไม่โฟกัสไปยังไงอะ
มีความหวาดเสียวนะทุกคนมีความหวาดเสียวนะตรงนี้เอ้ย
ฮะ
เฮ้ย ที่นี่ได้ไง ไปไหนต่ออ่ะ
เดี๋ยวเขาต้องไปไหน อ่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราดูอีกทางนึงให้แน่ใจก่อน
อ๋อเนี่ยไปงี้ไปงี้ไปงี้
ถูกแล้วใช่ไหม
ทางไหนเนี่ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ทางนู้นทางนู้นทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่ไงทางนี้ไงทางใหม่
แหมมั่วเลย มั่วตัว
เฮ้ยลาวาเดอร์ลาวาเดอร์
บอกใครบอกตัวเองอะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะไปไหน
เกือบแย่นะเกือบแย่นะจังหวะนี้ มานี่ครับ พี่ต้องมาทางไหนอ่ะอ๋อแต่ต้องให้การเบียบ teleport นะทุกคน งั้นเจอกันข้างบนครับ มาแล้วซอยสีม่วงนะ
อุ้ย
สีม่วงนะทุกคน
อาจจะไม่ก็เป็น obby ปกติทุกคนแต่ว่ามันแค่แบบเป็นแรงโน้มถ่วง
ใช่แล้วก็เราก็จะงงๆสักนิดนึงนะทุกคนอุ้ยพิมพ์เกือบนะเมื่อกี้
ไป
ดีนะมันมีแบบมันมีแบบว่า
เฮ้ยพี่เราไปถึงเก้าสิบสามแล้ว
กูดาว
ก่อนแล้วเก้าร้อยเมตรอะ
ฟิล์มถึงร้อยแล้ว
ขี้โกงนี่ขี้โกงกว่า
ไปไงอะ ทางมืดมิดนี่เหรอยินดีต้อนรับสู่ป่าไหนต้นไม้นั่นไงต้นไม้โอเคมีคนดีใจเลยนะที่เจอพวกเราไหนพูดคุยกับเขาหน่อยฮ่าฮ่าฮ่า
ป่า
<coughs> เพลง โอเค คูช็อป
โอเคไปอย่าตกถ้าตกคือต้องเริ่มใหม่เลยปะเนี่ย
ลองดู เราจะลองไหมล่ะ
ไม่เอา
เพราะว่าถ้าเกิดเราเราตุยตอนนี้นะไม่มี save แน่เลยอะเพราะเขาขายเพราะเจ้าของ map เขาขายนี่นะ
ขาย save เหรอ
เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะโอเคไป
กดอะไรยังไม่ได้กดอะไรเลย ไม่ค่ะ
ค่อยๆไปค่อยๆไป ดูครับดูทุกคนดูโฟกัสค่อยๆไป ค่อยๆไป ชิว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 
ไม่ชิลเลย เฮ้ย
เหยียบค้างนะ โอเค
teleport
teleport มา
เย้
เฮ้ยมีหนามด้วยเหรอห้ามเหยียบนะเนี้ย
โอ้ยอันนี้อันนี้น่ากลัวจริง
โอ้ยชิวนะอันเนี้ย
คือแบบอันนี้คือคำเดียวรู้เรื่องเลยปะ อ้าว teleport ทำไม อุ้ยไม่ยากอะ ยากปะ
Easy นะอันเนี้ยเขาเรียกว่าเด็กน้อยเลยอันเนี้ย มีความเกรงนะนี้
อืม
มาเลย
อ่ะปะโอ้
โดดตามโดดตามอันนี้โดดตาม
นี่นี่ไม่หนามอะ
ถ้าเราตายคนใดคนหนึ่งตายเกมนี้จะจบทันที เฮ้ยไปไหน ไปไหน teleport มาฮะ เสียวว่าแบบเสียวพร้อมยัง
ไป ไปไงอะ
กดแล้วนะ ฮะ โทษทีโทษทีโทษที
เนี่ยคือไปไหนอะ
ใกล้อย่างแล้วโฟกัสเดินหน้า
นี่ปะ
ได้ ไงต่ออ๋อ teleport มา ดูนะครับว่าป่านี้จะต้องไปไกลแค่ไหนกันเชียวนะมีคนแบบอยู่เต็มเลยในป่าโลกใบนี้ อุ้ย
กระโดดกระโดดคุณจะไม่ตาย แน่ๆเลย
โอเคไม่ตายจริงนะเชื่อนะ
เฮ้ยทุกคน
ไปไหนอะ
นี่นี่อย่างงี้อย่างงี้
โอเค
โฟกัสไปโฟกัสไป
ตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเฮ้ย เฮ้ย ตกใจอ่ะ เสียงออกแบบ กรี๊ดเลยอย่างนี้ไปแล้วครับ
อ้าว อ๋อนี่ไป
เฮ้ย
อุ้ยอันนี้คือ
เฮ้ยกลัวเนี่ย
กลัวปะ
กลัวดิ
เป็น obby ที่เสียวที่สุดเพราะกลัวเพราะ
ใช่เราเล่นมานะถ้าเกิดเราเล่นด้วยกันแล้วเราหัวร้อนนี่อย่าทะเลาะกันนะครับทุกคนอย่าให้เกมเล่นเรา ให้เราเล่นเกม อะไรครับเนี่ย
วิ่งผ่านลู่ รออูรูอ๋อรูนี่หว่าไม่ใช่รูลู่ เฮ้ย
ตรงนี้ข้ามได้ไหมครับการว่าตรงนี้ข้ามได้ไหม
ไม่ได้อย่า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 
ไปครับ
เร็วเร็ว ไปกดซิ
ใครต้องไปกดสีอะไรหรอ สีแดงใช่ไหมสีแดงอยู่ตรงนู้นนี่ อืม
ไม่เห็นเปิดเลย อ้าวโฟกัสต้องไปนี่นะ
การต้องขึ้นจากฝั่งใช่ครับ โทษทีครับ ตึงเครียดนะตึงเครียดนะโฟกัสต้องไปนะนี้โอ้โหลงอย่างทุลักทุเล
เมื่อกี้ตกแล้วน่ากลัวมากอะ
เมื่อกี้ฟิล์มคิดว่าจะเริ่มใหม่ซะแล้วนะทุกคน อืม พี่ไปใช่ไหม เฮ้ย ลา ทุกคนครับสองพี่น้องเราเล่นเกมนี้ไม่ผ่านนะเพราะมันยากมากเลยเอางี้ดีกว่าใครเล่นผ่านคอมเมนต์มาบอกเรานะ
ใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยวรอบหน้าพวกเรามาแก้มือกันใหม่เพราะว่ารอบนี้เรายังไม่พร้อมเท่าไหร่ใช่ไหม โอเคค่ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยค่ะทุกคนถ้าใครอยากเล่นด่านนี้กับเพื่อนนะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์แบบไว้ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะคะทุกคน
ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายเจอกันฮะ
อืม
ถ้าเธอไม่กล้ารัก ฉันจะรักเธอเอง อยากทำให้เธอรู้ว่าฉันนั้นรักเธอมากเท่าไร ส่งมือมาให้ฉัน ไม่ต้องฟังหรอกเสียงใคร ไม่อยากเป็นพี่น้องอยากเป็นเจ้าของทั้งหัวใจ โอ้